ตัวให้ดีทัศยุ
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
คุ้มกันพี่เจ้าด้วย
เราไม่รู้พี่ยะค่ะ
รับได้เก้า
กันมาเขาจะมาดีหรือมาแล้วเราก็ไม่รู้ท่านลุงระวังตัวให้ดีด้วยพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ทัศยุระวังตัวด้วยเนาะ
แต่พี่ก็ระวังตัวด้วย
อย่าเล่นตัวเลยนะเรวดี
ฉัน มีแต่คง ไม่ถึง ฟ้า จึง ไม่เวทนา
นาริตา
คอยเฝ้า
เจ้าพี่ เสียงนาริตาไหมคะ
แต่คอยทุกครา
นาริตา
ผมฉันจำได้
ดวงจันทราไม่
ใช่หรือเปล่าเรวดี
เธอมาจริงๆด้วย
เยื้องมาใกล้ เรา
วิรเสน
คง เห็นคอยแต่คอยหาย เสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา
เป็นเธอได้ยังไง
ลอยลับไม่เหลือแม่เงา รู้หรือเปล่าว่า
วิรเสน
เรา นี้ช้ำชอกหรือดี
ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนที่ไหนตา
นาริตา
เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่า เราเป็นดังทาสเทว
หมายความว่ายังไง
วิรเสน
แม้ ไม่ ปราณี
วีรเสน
ข้านี้คงระทมอยู่เรื่อยไป
หมายความว่ายังไง
รอ ฉันรอด้วยใจ
เรวดี
วิงวอน
หมายความว่า
โอ้ มังงอน เมตตา รักฝากใจ
ท่านเป็นใครกันแน่เนี่ย
วีรเสน
เพียง ยิ้มสักนิด หรือไทยฉันคงครองเรื่อยไป
เรวดี
ด้วยธุลีเมตตา ของเธอ
แหวน นาริตา
ไอ้ตา
นาริตา
เฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ระวังตัวเร็วดี
จะ
เร็วดีกลับมาก่อนหนีกูด้วย
อยู่ที่ว่า จะหนีพ้นหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เร็วดี
อ้าว
เฮ้ ที่แท้จริงราชบุตรธีรชัยก็การที่ตามคุณคนเดียวครับ
อ้าวเฮ้
พยายามหนี ทุกคนก็พยายามตามเลยครับ
เฮ้ย ไอ้ไหนตา มึงหนีกูไม่พ้นวันเนี้ย กูจะฆ่ามึงเข้ามาด้วย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้